ป๊าดโท้ พ่อพี่น้องเอ้ย แดงได้ใจคักขนาดเลยนี่ ตำบักหุ่งยามเที่ยงเนาะ ป๊าดโท้ โท้ มา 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 แซ่บๆ นำกันเด้อ ผู้ เครื่องกับเฮากับผัก เฮาก็มีผักสลัดเนาะ แล้วก็ผักกะหล่ำปีเนาะ กินกับตำบักหุ่ง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสาวลาวอีกแล้วเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวพวงมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อเนาะ บ่ได้ออกไปข้างนอกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้สาวพวงก็ยุ่งๆ เนาะในนาเนาะ เพราะว่ามีเวียกพ่อพี่น้องเอ้ย เวียกสาวพวงก็บ่แม่นเวียกหยังดอก ตำสาดเนาะ ตำสาดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอก อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ หากำลังสิขึ้นมาแต่ตำสาดเนาะ พ่อพี่น้องหิวข้าวเนาะ กำลังว่าสิขึ้นมาตำบักหุ่งกินข้าวยามเที่ยงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็แดดพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดแฮงๆ เนาะ ทั้งแดดทั้งอ้าวพ่อพี่น้องเอ้ย แดดสองสามมื้อเลยเนาะ แดดแฮงอีหลี แดดแบบบ่มีลมแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ เถียงนาสาวพวงก็ฮกๆ แหน่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ โดยบรรยากาศแดดแฮงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาภาพบรรยากาศแดดมาฝากพี่ฝากต้อนพ่อพี่น้องได้รับได้ชมกันก่อน แดดสองสามมื้อเลยเนาะ นี่ก็เป็นต้นหมากม่วงเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ผู้ หมากม่วงนาสาวพวงกำลังเป็นหมากเนาะ กำลังสิได้กินส้มแล้วนี่ กำลังสิเป็นลูกใหญ่ๆ เนาะ กำลังสิใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ ต้นหมากม่วงต้นเดียวนี่แหละเนาะ เป็นหมากแน่ เหลือหั้นกะยังเป็นดอกอยู่ แบบปีนี้บ่ดกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้หมากตอกหั้นแหละ กะบ่อยากดกเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยังเนาะ ฤดูฝนบ่อำนวยบ่เนาะ ฝนบ่ตกฮามมันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้หมากม่วงบ่จับหั้นแหละ มันก็หล่นเนาะพ่อพี่น้อง หมากม่วงต้นเดียวนี่กะ พ่อสาวพวงนี่หวงหวงเนาะ <laughs> บ่อยากให้กินเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นหวงไว้กินสุกหั้นแหละเนาะ หมากม่วงต้นเดียวนี่แหละ สาวพวงก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพู้นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แดดแฮงซ้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ นี่ก็ฮังมดแดงบ่นี่ นี่ ฮังมดแดงพ่อพี่น้อง ฮังใหญ่ๆ แล้วเนาะนี่ จักมื้อสาวพวงสิต่อยฮังมดแดงก่อน ຕ່ອຍຮັງມົດແດງມາແກງໃສ່ກັບຜັກຂີ້ເຫຼັກເນາະ ອ່ອມໃສ່ຜັກຂີ້ເຫຼັກກະດູກໝູໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວົ້າມາກໍຢາກເດ້ເນາະ ແກງຂີ້ເຫຼັກນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຍາຍຫ້າງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳເດ້ເນາະ. ສາວພວງກໍຊິມາຍຳບັກຫຸ່ງເດີ ສາວພວງກໍປອກໄວ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຊິມາຍຳ ຍຳແລ້ວກໍຊິຕຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳກິນຍາມທ່ຽງເນາະ ບໍ່ມີແນວກິນກໍເອົາບັກຫຸ່ງນີ້ແຫຼະມາຕຳກິນເນາະ. ພວງກໍຊິຍຳກ່ອນທຸກຄົນ ຕຳບັກຫຸ່ງກິນຍາມທ່ຽງເນາະ. ຕຳເອງກິນເອງທຸກຄົນເອີຍ. ສາວພວງກໍບໍ່ໄດ້ເອົາຄລິບລົງຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ ຍາກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳສາດແດ່ ແລ້ວກໍເອົາຫຼານແດ່ເນາະ. ບໍ່ມີຮອດຄລິບລົງ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ອອກໄປຂ້າງນອກເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ ສາວພວງກໍນອນໄຮ່ນອນນາເນາະ ນອນນາປະຈຳເດີທຸກຄົນເດີ. ດົນໆຈະໄດ້ເຂົ້າເມືອບ້ານເທື່ອເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ນອນນາແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າແມ່ພານອນນາທຸກຄົນເດີ. ນອນນາກໍສະບາຍຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ສະດວກສະບາຍ ເພາະວ່ານາສາວພວງນະໃກ້ກັບເຮືອນທຸກຄົນເດີ. ແຕ່ຊິວ່າໃກ້ກໍບໍ່ໃກ້ປານໃດແຫຼະ ກະພໍແບບຄ່ອຍເຫັນນະ ຄ່ອຍເຫັນໝູ່ບ້ານແດ່ເນາະ. ຕຳບັກຫຸ່ງກິນກັບເຂົ້າກ່ອນ. ທັງແມ່ແລ້ວກໍກັບແມ່ເຖົ້າ ແລ້ວກໍກັບຫຼານເນາະ ຕຳສາດຢູ່ລ່າງເນາະ. ສາວພວງກໍຊິຂຶ້ນມາເຮັດກິນ ລົງໄປສູ່ເພິ່ນກິນກ່ອນທຸກຄົນ. ຄິດເມນູບໍ່ອອກເນາະ ຄິດໄດ້ແຕ່ ອ້ອ ມີບັກຫຸ່ງໃນຕົ້ນ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເອົາບັກຫຸ່ງນີ້ແຫຼະມາຕຳສູ່ເພິ່ນກິນເນາະ. ແມ່ເຖົ້າກັບລະໃພ້ເນາະ ແລ້ວກໍຫຼານອີກສອງຄົນເນາະ ຢູ່ລ່າງ ເພິ່ນມາຕຳສາດເນາະພີ່ນ້ອງ ຕຳສາດແລ້ວກໍປັນກັນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວແລ້ວເຮົາກໍມາປັນກັນເນາະ. ຕຳສາດພໍໄດ້ນັ່ງເນາະ. ສາວພວງຈັກເນາະ.
ຮ້ອນໆ ອາກາດຮ້ອນໆແບບນີ້ນະ ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງ กินกาแฟนมเย็นๆเด้เนาะ คือสิแซ่บเนาะ คือสิมีแฮงหั้นแหละ แดดแดดทุกคนเลย 4-5 มื้อเลย แดดแหมไหม้เลย ไปทางใดก็ยาก ฮ้อนแดดฮ้อนนายทุกคนเอ้ย ขนาดว่านั่งอยู่ฮ่มมันก็ยังฮ้อนอ้าวเนาะ เพราะว่าลมพัดความฮ้อนมาใส่แหละ ลมก็เป็นช่วงหั้นแหละ บางมื้อก็บ่มีฮอดลม แบบแดดสงัดเลยเนาะ มื้อนี้ก็อยากมีลมหน่อยนึงพ่อพี่น้องเอ้ย มีก็ไคกว่าวานนี้เด้ วานนี้นะทั้งฮ้อนทั้งอ้าว แบบว่าบ่มีลมเลยเนาะ มื้อนี้ยังว่าไคแน่ มีลมหน่อยนึงทุกคนเอ้ย พอได้พัดเย็นหน่อยนึง ตำบักหุ่งก็จักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เนาะ ย่านบ่ถืกปากคนเฒ่าเด้ ตำให้คนเฒ่ากินซ้ำทุกคนเอ้ย เอาใจคนเฒ่ายากเด้เนาะ บ่คือวัยรุ่นเฮาเลยทุกคนเอ้ย แบบใดก็กินได้หมดเนาะ คนเฒ่านี่ โอ้ย สาวพวงเอาใจยาก ตำก็ย่านเพิ่นเผ็ดเนาะ ใส่บักพริกหลาย ทางวัยรุ่นเฮานี่ โอ้ย เผ็ดๆแล้วจั่งแซ่บเนาะทุกคนเนาะ ตำบักหุ่งต้องเผ็ด ถ้าบ่เผ็ดนะ โอ้ย ส่ำบ่ว่าแล้วเนาะ บ่แซ่บทุกคนเอ้ย ตำบักหุ่งมีหยังก็ตามนะ สาวพวงมักกินเผ็ดๆโลด ถ้าบ่เผ็ดแล้วบ่แซ่บเด้อทุกคนเอ้ย แกงหน่อไม้ก็คือกันเนาะ ต้องเผ็ดๆไว้ก่อน ตำบักหุ่งก็คือกัน ต้องเผ็ดไว้ก่อน โดย โอเคทุกคนเลยเนาะ สาวพวงก็จักแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิประมาณนี้เนาะ เฮาก็ตำบ่หลายเนาะ เพราะว่าบ่ได้หลายคนกินเนาะ สองสามคนกินทุกคนเลย นี่ เท่านี้แหละ เส้นบักหุ่งก็พอดีเนาะ แบบกรอบนะทุกคน แซ่บ เส้นบักหุ่งก็กรอบๆเนาะ ตำก็แซ่บอยู่แบบนี้ทุกคนนะ โอเคเนาะ สาวพวงก็สิขออนุญาตไปตำบักหุ่งกันเด้อเนาะ โดยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง สาวพวงก็สิมาตำหมากหุ่งกินข้าวยามเที่ยงนี่ เรียบร้อย ป้าพวงมีแนวให้ทุกคนเบิ่งพ่อพี่น้องเลย ให้พี่น้องได้หาไปชมกันเนาะ หมากเล่นทุกคนเลย ป้า หมากว่าไงเนาะ ใหญ่ส่ำฮอดกำปั้นสาวพวงนั่น หมากเล่นปลูกเองเด้อทุกคนเลยนี่ หมากเล่นรุ่นใหญ่เนาะ พันธุ์ใหญ่นี่ ป๊าดโธ่ ส่ำฮอดกำปั้นสาวพวง ใหญ่อีหลีทุกคนเลยผู้ ป้า ปลูกเองในสวนนี่เนาะ หมากเล่นเฮาในสวนนี่แหละ หมากเล่นบ่ได้ซื้อเด้อทุกคนเลย ปลูกเองเนาะ หมากใหญ่ๆ ป้า ตำบักหุ่งก็ได้สองเทื่อพุ้นเด้ทุกคนเลย หมากหุ่ง หมากหุ่งเนาะ หมากเล่นเพิ่นหมากหุ่ง สาวพวงก็เว้าผิดทุกคนเอ้ย มา ขั้นตอนต่อไปสาวพวงก็สิมาตำบักหุ่งก่อนเด้อเนาะ ใส่บ่หลายหรอกหมากพริก ย่านคนเฒ่ากินบ่ได้เนาะ ใส่หน่อยหนึ่งพอหมากพริก ใส่หมากพริกแล้วก็กระเทียมทุกคนเลย ใส่น้ำตาลลงไปก่อนเนาะ ย่านบาดตอนที่เฮาตำ ย่านหมากพริกมันกระเด็นใส่ตา สากสาวพวงเนาะ สากแต่คราวโบราณได้ทุกคนเลย อย่าดราม่าสากสาวพวงเด้อ <laughs> สาวพวงขออนุญาตตำก่อนเนาะ ตำกะทุลักทุเลนี่เด้อทุกคนเลย สากแต่โดนได้ แต่พ่อเฒ่า แต่แม่เฒ่า พ่อตู้ แม่ตู้ ตายายพุ้นแหละทุกคนเลย จนสาวพวงก็ยังใหญ่เนาะ ยังใช้บริการคือเก่า ตำบักหุ่งกินยามเที่ยงเด้อทุกคนเลย ใส่ชูรสเนาะ หรือว่าแป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะทุกคน ใส่ลงไปเลย หน้าไม้ใส่น้อยๆ เนาะ หลังไม้ใส่หลายๆ โลด <laughs> บ่หยอกเด้อทุกคนเลย ใส่ส่ำเก่าเนาะ ขาดบ่ได้คือปลาแดก ปลาแดกหรือว่าปลาร้าเฮานี่แหละ ใส่หลายก็นัวหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย สิ่งที่ขาดบ่ได้มักนาวเด้อ มักนาวก็เป็นน้ำครับซะ มักนาวนี่ซื้อเอาเด้อทุกคนเลย นาสาวพวงบ่มีต้นมักนาวเนาะ บ่ได้หาซื้อปลูกมาปลูกทุกคน มักนาวก็ยังซื้อเขาอยู่เนาะ มีแต่มักเล่นนั่นแหละบ่ได้ซื้อ ปลูกเอง เบิ่งสีสันก็คือสิเผ็ดอยู่เด้ คนเฒ่าสิกินได้อยู่บ่ หมากเล่น ผ่านบักไงบักไงเนาะ โคเลโคเล ชิมน้ำกันเลย เปรี้ยว ใส่น้ำตาลเพิ่ม น้ำปลา ใส่ลงไป ใส่หลายก็เค็มหลายเนาะ โรคไตถามหาทุกคนเอ้ย เอาตัวเด็ดลงไปก่อนมัน นางเอกเฮา ตอนหมักหุ่ง ປ້າດໂທ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດງໄດ້ໃຈຄັກຂະໜາດເລີຍນີ້ ຕຳບັກຫຸ່ງຍາມທ່ຽງເນາະ. ປ້າດໂທ້ ໂທ້ ມາ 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 ແຊບໆນຳກັນເດີ. ຕຳບັກຫຸ່ງໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ຫຼືວ່າຂະໜົມຈີນໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ ພໍໃຫ້ມັນເປັນສີສັນເນາະ. ປ້າດໂທ້ ເບິ່ງໃຫ້ທຸກຄົນເດີ. ມາ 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 ແຊບໆນຳກັນ. ແທ່ນແລ່ນແທນແລ້ວລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ມາ ມາ. ຜູ້ ເຄື່ອງກັບເຮົາກະຜັກ ເຮົາກະມີຜັກສະຫຼັດເນາະ ແລ້ວກະຜັກກະຫຼ່ຳປີເນາະ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງແຊບໆເລີຍຍາມທ່ຽງນີ້ເນາະ. ພ້ອມເສີບທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ເຮົາກະມີຕຳບັກຫຸ່ງ ແລ້ວກະມີກ້ອຍກະປອມແຕ່ມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ ກິນບໍ່ເບິດ ແລ້ວກະມີເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ເອົາໄວ້ແກ້ມວັດຍາມເຜັດອະໄລທຸກຄົນເລີຍ. ນີ້ເຮົາກະພ້ອມເສີບ ພ້ອມເສີບ ກະຊິຍໍລົງໄປໃຫ້ຄົນເຖົ້າກິນຢູ່ຕາລ່າງພຸ້ນເລີຍເນາະ. ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນເນາະ ກັບບັນຍາກາດແດດອ້າວມື້ນີ້. ມາເດີ ແຊບໆນຳກັນທຸກຄົນເລີຍ. ຊິມເບິ່ງ ຊິມເບິ່ງ ເອົາ ອີແມ່ຊິມເບິ່ງກ່ອນ.
ແຊບ ແຊບ ແຊບ
ແຊບຕິແມ່. ນີ້ກໍຫຼານສາວພວງເອງເນາະ ໂຕເຊັນ. ສະບາຍດີເດ້ແມ່ ແມ່.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ກິນເຂົ້າກັບຕຳບັກຫຸ່ງເດີ.
ມາ ມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນ ມາເດີ ມາເດີ. ຍໍມາໃຫ້ຄົນເຖົ້າກິນ ຄົນເຖົ້າຕຳສາດທຸກຄົນເລີຍນະ ຄົນເຖົ້າຕຳສາດ. ມາເດີ ມາເດີ ກິນເຂົ້າ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ໂອ້ ຕຳສາດ ຫາກໍໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງເນາະ ມື້ນີ້ຫາກໍໄດ້ຜືນໜຶ່ງມື້ນີ້ນະ. ຕຳສາດ ຫາກໍໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ. ມາ ມາ ມາກິນເຂົ້າ ມາສູ່ຄົນເຖົ້າກິນຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງເດີ.
ມາເດີ ແຊບໆເດີ.
ແຊບ.
ເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ກິນ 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 ກິນເຂົ້າຍາມທ່ຽງ. ກິນສົ້ມຕິ ກິນສົ້ມຍາມທ່ຽງ. ເອົາ ເອົາ ກິນ. ຈັກແຊບ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເດີ.
ຈັກແຊບບໍ່ແຊບຕິ ຈັກແຊບບໍ່ແຊບ. ຕະຫຼາດນັດເດ້ເນາະ. ເອົາ ກິນ ກິນບາດນີ້.
ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
ຄົນເຖົ້າກິນ. ໝານ້ອຍສາວພວງກະກິນນົມແມ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ແມ່ເພິ່ນກະຈ່ອຍຊ້ຳ. ໝານ້ອຍເຫຼືອສີ່ໂຕ ຕອນນັ້ນເຫຼືອຫ້າ ມັນຕາຍໂຕໜຶ່ງ ຍັງເຫຼືອສີ່ບາດ. ເນາະ ໃຫ້ຄົນເຖົ້າເພິ່ນກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນກໍພາກັນກິນເຂົ້າຊຸມແຊວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ກັບບັນຍາກາດ ປ້າ ແດດຄັກຊ້ຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຕົ້ນໝາກງິ້ວສາວພວງກຳລັງຊິແກ່ແລ້ວ ກຳລັງຊິໄດ້ຕ່ອຍແລ້ວນີ້. ໝາກງິ້ວກະດົກຊ້ຳ. ເບິ່ງບັນຍາກາດ ແດດແຮງຊ້ຳ.
ຕຳມາໃຫ້ຄົນເຖົ້າກິນເນາະ. <laughs> ເພິ່ນກໍຕຳສາດຢູ່ໃນຮົ່ມກົ້ນຕົ້ນມະຂາມເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศโคตรแดดเลยพู้ งัวกะส้นฮ่มส้นเงาเนาะ มันแดดแฮงอีหลีทุกคนเลย แดด แดด แดดเอ้าเนาะ ย่างไปทางใดกะบ่ขี้งอแต่ไปทุกคน ฮ้อนแดดแฮง โดยเนาะ ทางสาวพวงก็ตำบักหุ่งลงมาสู่คนเฒ่ากินเนาะ เพิ่นตำสาด สาวพวงก็บ่ได้กินดอก เพราะว่าสาวพวงก็บ่ค่อยอยากปานใดเนาะ ตำให้เพิ่นกินซื่อๆ ตำให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินทุกคนเอ้ยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวพวงก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงแหน่เด้อเนาะ โดยถ้าว่าสาวพวงเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ โดยก่อนอื่นสาวพวงก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC เด้อที่ติดตามและให้กำลังใจสาวพวงแต่ต้นจนจบเนาะ ตั้งแต่สาวพวงตั้งช่องยูทูบใหม่พู้นแหละเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อเนาะ